ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวคันนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวเราให้ดูรถก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกับเจ้าของรถนี่ฮะประมาณนี้นะสวัสดีครับบังครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
บังเลาะอรัญยิกครับจากกลุ่ม Metal Rocket อยุธยาครับ
วันนี้นะครับรถบังสะดุดตามากนะครับดูเพื่อนๆดูหน้ากากเนี่ยไม่ค่อยมีใครใส่มีแหละแต่ว่าน้อยมากแต่วันนี้เราได้มารีวิวแล้วนะฮะอันนี้หน้ากากเหมือนพวกรถ Club Style ใช่ไหมพี่ ประมาณนี้นะ ชิลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาเลยเหรอ
เป็นอย่างนี้ครับมันจะมีให้เลือก2ไซส์ครับ
ฮะ
ถ้าเป็นแฮนด์สูงก็จะเลือกไซส์สูง
อ๋อก็คือชิลเนี่ยมันมีความสูงด้วยอ๋อถ้าเกิดเราชอบ
ชิวสูง ใช่ ใช่แต่อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแฮนด์เราก็ใช้ชิวต่ำก็อาจจะเหมาะกว่า
ครับผมอันนี้ทำเองเลยใช่ไหมหมายถึงสีเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ wrap เองแต่ว่าสีเดิมเขาจะมาเป็นสีดำเงาครับ
อ๋อสีดำเงาอย่างนี้นะ
ใช่ครับอันนี้เรา wrap สติกเกอร์นิดนึง
แล้วพี่ก็มา นี่นะฮะเพื่อนๆดูแล้วก็มีดูเนี่ยเดี๋ยวดูลงตัวนะ
ทำลายนิดนึง
ดูสวยอ่ะใครชอบแนวนี้นะคือแบบ
ดู นิดนึง
ดูได้เลยแล้วอันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ถ้าจริงๆก็ 3,000 จาก
3,000
ชิปปี้
อ๋อจาก
มาจากจีน แต่ถ้าในบ้านเราตกประมาณ
Shopee
4-5 พันที่เห็นในเว็บนะ
อ๋อครับผมใส่ยากไหมพี่
ไม่ยากนะ อันนี้ผมเอา ไฟหน้ายึดติดกับ
ฮะ
โม่งเลยแล้วก็เอาโม่งยึดติดกับขาจับไฟหน้า
อ๋อก็คือเราถอดไฟออกมาก่อน
ใช่
แล้วก็เอาไฟมาติดกับหน้ากากเสร็จแล้วก็ดันหน้ากากเข้าไป
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไขน็อตด้านข้าง
ใช่แล้วก็เอาหน้ากากติดกับ ขาจับไฟหน้าเดิม
อ๋อครับผมนี่นะเพื่อนๆมาดูงานนะนี่เห็นไหม
มันแล้วแต่เราจะโมฮะ
นี่ไม่รู้มองเห็นไหมนะแต่คือไม่ได้แปลงอะไรอ่ะก็คือใส่ได้ตรงรุ่นอ่ะ
อันนี้ทำแบบง่ายๆ
ฮะเป็นขาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเรามาดูนะฮะบังโคลนนะครับบังโคลนหน้าอันนี้ก็เป็นของบังโคลนเดิมนะครับแต่ว่าทำการติดขอบนี่นะฮะแล้วก็สกรีน Benz custom อ้าวทำไมสกรีน Benz custom ครับ
ต้องเท้าความไปถึง Benz custom เพราะว่ารถคันนี้จับมาจาก
ฮะ
Benz custom ครับ
ก็คือ
มันเป็นรถแต่งโชว์ของ Benz custom เขา
อ๋อคันสีเหลืองใช่ไหมที่ผมจำได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เนี่ยพี่มาแต่งเป็นสไตล์ตัวเองนะ
ครับต้องให้เครดิต Benz custom เขาทำทรงทำอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ๋อครับผม
เราก็มาตกแต่งอีกนิดนึง
เพิ่มความเป็นตัวเองเข้าไป
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูถังน้ำมันนี่เพื่อนๆดูนะถังน้ำมันเนี่ยเป็นถัง Interceptor แหละใช่ครับแต่ว่าเพื่อนๆดูคล้ายๆตัวอะไร ตัว120ใช่ไหมพี่ 120 ปี 120 ปีเพื่อนๆมาดูนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น
ปี 120 120 ปี
อะไรพี่
Kevlar แบบเงาถ้าตัวนี้
เคปล่าเงานะครับเพื่อนๆเป็นสติกเกอร์เนาะ
ใช่ครับใช่
สติกเกอร์แปะแล้วก็อันนี้ขอบนี่บอกก่อนนะว่าไม่ใช่สติกเกอร์นะ
เป็นอะคริลิก
เป็นแผ่นอะคริลิกเนี่ยเพื่อนๆดูขยับได้เนี่ยนะครับแล้วก็
อะคริลิกสีทอง อันนี้กาวไม่ดี
กราฟไม่ดีแต่ข้อดีของมันก็คือมันเงา
กาวไม่ดี ครับใช่ครับมันเงา
เงา แล้วก็แบบว่า
เราถอดเปลี่ยนง่าย
ถอดเปลี่ยนเองได้เนาะแล้วก็ด้านข้างจะเป็นเขาเรียกว่าลายอะไรพี่
ลาย F1 ครับ
F1 นะครับ
ที่นิยมติดในกระบะรถปิกอัพ
อ๋อ
พวกฝากระโปรงกระบะรถปิกอัพ
ขวัญใจรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชอบลายสวยๆ
วัยรุ่นทำกิน
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
<laughs> นี่ครับแล้วก็โลโก้
อ๋อโลโก้นี้พิเศษนิดนึงก๊อปปี้มาจากลาย120
พี่ โลโก้นี่ได้มาจากไหนเนี่ย
ปี Royal Enfield ครับ แต่ว่าเราสั่ง ทองเหลืองมายิงเลเซอร์เอา
ทำเองเหรอฮะ
สั่งเขาทำ
โอ้ยเนี่ยผมว่านะถ้าเกิดผม
มันไม่มีขายไง
เปิดคลิปไปเนี่ยต้องมีคนถามแน่เลย
ครับ
และเพื่อนๆดูงานนะโคตรสวยเลยอะ เป็นไงเพื่อนๆเหมือนตัว120 ปีเลยนะโอเคจะมาดูอันนี้ทรงแฮนด์เขาเรียกแฮนด์ทรงอะไรพี่ฮอลลีวูดป่ะ
ฮอลลีวูดครับ
ฮอลลีวูดนะครับก็นี่ครับตีตาเบนซ์เพราะว่าอันนี้แต่งมาจากเบนซ์อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แต่งประกับแต่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์เรานะฮะกระจกก็จะเป็นกระจกแบบว่า ไว้ใต้แฮนด์นะครับเพื่อ มองจากด้านบนเราจะได้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ <laughs> โอเคพี่มีอะไรอีกกระเป๋า
กระเป๋าอันนี้ซื้อมาเองซื้อมาติดเอง
ซื้อมาเองแต่ว่า rack เนี่ย
แหละของ Benz custom มาหมดครับ
อ๋ออันนี้คือ rack เนี่ยมันมาจากรถอยู่แล้วก็คือพี่ไปซื้อกระเป๋ามาเพิ่มนะฮะกระเป๋าอันนี้ก็กันน้ำเนาะแต่วันนี้ก็ได้ใช้นี่ครับตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ
ครับผม
อยุธยาน้ำจะท่วมแล้วนะ <laughs> มาฮะเรามาดูเบาะอันนี้เป็นเบาะติดมากับรถเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่ครับแต่ว่าพี่ ได้ทำอะไรเพิ่มป่ะ
ใส่เจลครับใส่เจลสองเซน
อ๋อไปใส่เจเพิ่ม นี่ครับเพราะใส่
ผมว่านั่งไม่ค่อยเมื่อยตูดดิ
มันจะนิ่มนะเฮ้ยมันนิ่มจริงพี่มันนิ่มแบบเด้งๆอ่ะ
นิ่มนิ่ม แล้วนั่งนานๆไม่เมื่อยตูดนะ
ฮะนี่ฝาข้าง <laughs> ฝาข้างคาร์บอนอีกแล้วอันนี้ยังคืออะไรพี่
ก็ของเก่าปลิวครับของเดิม
อ๋อของเดิมหาย
หายปลิวเพราะว่าเราถอดติดสติ๊กเกอร์แล้วลืมไขกุญแจ
นะฮะก็เลยไปซื้อของแต่งมาใส่
ใช่ครับมันราคามันเบากว่าไง
อ๋ออันนี้คือพี่ทำเองเหรอมันไม่ใช่ของเดิมเนี่ยเพื่อนๆดูนะ
ถ้า ตัวนี้มันจะสั่งซื้อมาตาม
อ่าฮะ
ท้องตลาดจะมีขายอยู่ประมาณใช่ประมาณ1,500ชุดหนึ่งคู่หนึ่งนะฮะ
ของแต่งทั่วไป ฮะ
แต่ว่ามันจะไม่มีตัวนี้ตัวนี้เราต้องมาทำเองครับ
อือฮึ ก็ดูนะเพื่อนๆดูนะกุญแจเนี่ยไม่ใช่กุญแจ Royal Enfield นะเป็นกุญแจที่แบบซื้อต่างหากนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะแต่ก็พี่ก็ทำสวยเลยนะเนียนเลยอ่ะ <laughs> โอเคนี่ประมาณนี้มีการล้มนะครับปีกนก นะครับแล้วก็มีสปอตไลท์ติดมาจากเบนซ์อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ดูยางอันนี้ยางเป็นของ Pirelli เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับของ ทอมสัน
อ๋อครับครับผมก็จะเป็นลายบ้างๆเลยนะอันนี้ขี่ดีไหมฮะ
ดีครับแต่น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
หมายถึงยังไงฮะเจอน้ำแล้วลื่นนะ
ลื่นลื่นจะลื่นลื่น
อันนี้ไซส์เท่าไหร่ครับเนี่ย120/80นะฮะเนี่ยฮะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆอันนี้มันเป็นล้อหลังเดิมเอามาใส่ข้างหน้านะเพราะว่าเพื่อนๆดูเนี่ย ขอบมันใหญ่นะครับแล้วก็ยังเป็นขอบ18อยู่ก็แสดงว่าน่าจะเป็นล้อหลังเอามาใส่ด้านหน้าแหละส่วนท่อเนี่ยก็จะเป็นท่อ Benz custom นะครับอันนี้พอดีเป็นสวนสาธารณะนะเราไม่สามารถที่จะ เบิ้ลให้ฟังได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอฟังรอบเดินเบาสตาร์ทเฉยๆพี่
ครับก็เสียงทุ้มๆธรรมดา
เสียงเดินเบาธรรมดา นะครับ ประมาณนี้นะขออนุญาตไม่เบิ้ลนะครับคลิปนี้เพราะว่า เราอยู่ในที่สาธารณะโอเคครับพี่ขอบคุณมาก ก็ประมาณนี้
ก็มี
<laughs> นี่ลืมบอกอันนี้คือ
ย้ายพักเท้า
ย้ายพักเท้าหลังซึ่งพักเท้าเดิม
ครับกันเมียบ่นฮะ
มันอยู่อย่างนี้
ใช่ใช่ครับนี่ฮะ
แล้วก็ อ๋ออยู่นี่แล้วก็ย้ายมานี่เพื่อเพราะอะไรพี่
ครับ เพราะเมียบ่นครับเมื่อยตูดเมื่อยขา
อ๋อเมียบ่น เพื่อนๆให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือเบาะนั่งของคนซ้อนแล้วขามันอยู่ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ผิดสรีระนะเพราะฉะนั้นการที่ยืดออกมามันก็ทำให้ขาเนี่ยยืดได้มากขึ้นกว่าเดิมอันนี้พี่ทำเองหรือว่าเบนซ์ทำให้
อันนี้ซื้อเองครับอันนี้สั่งซื้อเองสั่งติดนะฮะติด
ซื้อเองต่างหากอ๋อแพงไหมพี่
ไม่แพงนะครับ
ฮะ
คู่หนึ่งไม่แพงแล้วแต่เราจะหาเจอไม่เจอ
แต่ที่แน่ๆคือเมีย happy ขึ้นเยอะ
happy กอดแน่นเลยคันนี้
<laughs> ในอนาคตมีความคิดจะแต่งอะไรเพิ่มไหมพี่
ยังไม่มีครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพี่แต่งอะไรเพิ่มผมจะมารีวิวเพิ่มดีกว่า
ตอนนี้ ครับผมครับครับ
ยังไงก็ขอบคุณบางล้อด้วยนะครับที่เอามาให้รีวิววันนี้ยังไงเพื่อนๆนะครับ
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นวิดีโอ insert รอบคันนะครับแล้วก็หากใครชอบอยากให้ผมรีวิวอีกนะครับเพราะตอนนี้มีรถมารออีกหลายคันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รอเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ